อ้าวมื้อนี้เป็นยังไงวันนี้เลาะ โน่นโน่นนี่นี่ เลาะจบ อ้าวถือให้แน่ถ้าอยากเป็นผู้แน่ ถือไม่แน่แน่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้ หลอกทำวินัยนี้ไม่ได้เด้อ เอาละพอ
คำถามค่ะ
คำถาม
จากคุณสาวิตรีอินเนตรค่ะ
ว่ามา
ไม่ดิฉันไม่มีรูปเหรียญใดๆตั้งแต่ปีใหม่มาเป็นหวัดตลอด เอ่อเดี๋ยวนะเป็นตลอดมานี้ได้กลิ่นน้ำมันทุกที่แม้ในที่นอน อยากถามอาจารย์ปู่ค่ะกลิ่นน้ำมันรถหรืออะไรสักอย่างที่ฉุนแล้วก็ไอจามเป็นหวัดค่ะอยากทราบเป็นเพราะอะไรคะ
บาปเก่าอาจจะเคยเผาใครไว้อาจจะเคยอบใครไว้ด้วยกลิ่น ที่เหม็นที่ฉุน ที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ทรมาน วิธีแก้คือขออภัยเขาให้บุญแก่เขาขอขมาลาโทษจากเขา ถ้าเขาไม่อภัย กรมการยุติธรรมของชาวทิพย์จะจัดการกันเอง คงฟังง่ายๆเข้าใจอย่างนี้ง่ายๆเลย แต่ต้องทำเนี้ยไม่ทำไม่ได้ โอเค จบอบุนเดอร์สีไว
เล่าเมื่อวานพบหมอไหมคะ
อ๋อ ไปหาหมอไหนล่ะอากเกษมเอกสาร
หนูไม่ได้เออมาเหลือ ศูนย์จุดสามหก ค่ะค่ามะเร็ง
เมื่อวานเลือดดีตับดีไตดี หัวใจดีสมองดีอะไรดีหมดแหละ คือมันดีขึ้นว่างั้น เจาะดูตรวจดูระบบเลือดให้ดูหลายๆอย่าง ค่าดูก็แพงด้วยนะ เฉพาะค่าดูเลือดในสี่พันกว่าเลย โอ
เจาะหลาย้ตัว
คน คนไม่มีกระตังตายเลย แล้วก็ คุณหมอสมชายเพื่อนก็ว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีไม่น่าเป็นห่วงนะ เอาละทีนี้นัดยาวหน่อยสามเดือน สามเดือนค่อยมาเจอกันอีก ก็ ตกลงตามนั้นแล้วก็รับยา ค่าใช้จ่ายก็เท่าไหร่สองหมื่นกว่าบาทมั้ง
สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทค่ะ
เออสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ค่าหมอถูกมากเลยหกร้อย
รอบรอบนี้แปดร้อยค่ะ
เออรอบนี้แปดร้อยอืมเพราะว่ามีเคสเดียว <laughs> มีใครมีเรา แล้วก็ไม่มี <laughs> ทางโรงพยาบาลเขาจ่ายกันเองหรอก แต่เขาก็คิดมาให้ฟัง ก็ เราก็ว่าสุขภาพเราดีขึ้นเมื่อไปหาหมอหมอจะว่าดีขึ้นแน่ๆก็คิดอย่างนี้แหละ เพราะ มันแข็งแรงมันไปแบบวุดวุดวุดได้เลย เจองูนี่จะไล่เลยวิ่งไล่โอ้มันก็วิ่งเร็วกับเอาไม่ทันกันก็แล้วไปแต่ถ้างูไล่ทำไงไม่หนี หวนคืนหันคืนเลย เพื่อจะเอาถ้าเป็นงูใช้ได้ก็เอามาใช้ นี่ก็เอามาปล่อยไว้หลอกคาบโน่นนี่อยู่ข้างบน จิ้งจกนี่โดดกุฏิวิ่งเลยมันดีอย่างนั้น ไม่ได้เอามากินจิ้งจกนะแต่จิ้งจกก็รู้ว่างูจะกินมัน นี่อย่างเดียวมันก็ ก็เลยจิ้งจกก็น้อย เอามาใช้เพราะงั้นเถอะ ไม่ได้เอามาฆ่ากันนี่เอามาไปไปอยู่กุฏิกับเรา แล้วแต่จะทำมาหากินอะไร เพราะอยู่นี่ไหนเองก็ทำมาหากินอยู่แล้วถ้าไปอยู่นั่น ไล่ออกจากกุฏิให้จะได้บุญ ชวนมันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ตำรวจจับให้ก็มีเขาจับมาได้ยาวเมตรกว่างูเขียวพระอินทร์ ก็เนี่ยไปไปมามาอยู่วันเนี้ยตอนนี้ เลาะอยู่นี่เออมันรู้จักนะว่าคนอยากให้อยู่ด้วย มันก็เลาะอยู่ใกล้ๆเนี้ยไม่ไปไกลหรอก บางทีก็ไปเจอที่ห้องน้ำใหญ่นู่นข้างหลัง ไม่ใช่ข้างหลังข้างๆศาลานู่น ก็อันนี้ก็ข้างเหมือนกันข้างตะวันตกอันนั้นก็ตะวันตกเฉียงเหนือ ห้องน้ำข้างห้องน้ำศาลาวันนั้นเถอะ อ่ะไม่มีอะไรเล่าให้ฟังหรอกไปหาหมอมาก็หมอว่าดี ตนเองก็แข็งแรงดีก็ หมอไม่บอกก็รู้ว่าดี นะ อาบุเดอร์สีใบ ไปละอันไหนไปเลาะนี่แหละ
มีคำถามค่ะปู่
อ้าวว่ามา
คุณมงคลโชติกะสุภเสรณีค่ะ การบรรลุมรรคผล เดี๋ยวนะคะ ต้องรอเวลาถึงเมื่อ ไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกไหมการบรรลุมรรคผล อย่างน้อยต้องรอเวลาถึงเมื่ออย่างไร นะคะ เขาพิมพ์มาแล้วมันตกถูกต้องไหมครับ
ไม่รอเวลา เมื่อบารมีมาเต็มแล้ว
อาจารย์
ปฏิบัติถูกต้องบรรลุเลย แต่ถ้าบารมียังไม่เต็ม ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆจนมันเต็มแค่นี้เอง
คือคำถามนะคะเขียนว่าการบรรลุมรรคผลอย่างก็ต้องรอเวลาถึงเบื่ออย่างไรก็ต้องรอถูกต้องไหมครับท่านอาจารย์
ใช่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  แต่ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่อง เบื่อไว้ ไม่เบื่อเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเรียนรู้แล้วต้องเบื่อแน่ๆแต่พอมันเต็มปั๊บหลุดเลย ไม่ขั้นใดก็ขั้นหนึ่งแน่ๆ ถ้าเต็มนะแต่ถ้าไม่เต็มนี่พิจารณาลงไปจนหูอื้อตาลาย ก็ไม่รอดหรือสร้างเอาอันหนึ่งแล้วอยากเป็นอันหนึ่งอย่างเราสร้างเอาโพธิญาณแล้วอยากเป็นอรหันต์อย่างเงี้ย ไม่ได้ต้องเต็มของตนเองก่อน นะเข้าใจเด้อมงคลโอเคอบุญเด้อสีบอย ไปละไปไหนไปโต๊ะอี้นี่แหละ ไปทำไมอ้าวไปโต๊ะอี้มีอะไรนอกจากจะ อิ่มท้องทำไมกินสายแท้ เพราะ ก็ไม่เร่งอะไร โอเค บุนเดอร์สีไว รู้จักใช้ไมโครโฟนแล้ว
ค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะเดี๋ยวลงสองเครื่องเลย มันตัดไปช่วงที่ปู่ตอบคำถามค่ะ
เอา
เดี๋ยวหนูเอาอีกอันนึงลงไปด้วยค่ะ